สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ กลับมาอ่านดู หน้าซีด สาวเครียด ซื้อรองเท้าแบรนด์ดัง ไม่ทันอ่านชื่อร้าน กลับมาดูอีกที หน้าซีด สาวเครียด ซื้อรองเท้าแบรนด์ดัง ไม่ทันอ่านชื่อร้าน ก่อนกลับมาดูอีกที หน้าซีด เนียนเกินไปไหม ถึงกับเงิบหนักมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดพีคเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า ในโลกออนไลน์ของจีน ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมเล่าประสบการณ์ของหญิงสาวคนหนึ่ง ภายหลังจากเธอตั้งใจไปซื้อรองเท้าแบรนด์แฟชั่นชื่อดัง อย่าง Charles & Keith แบรนด์ดังสัญชาติสิงคโปร์ ซึ่งมีมากกว่า 270 สาขาในประเทศจีน แต่เธอไม่ทันได้อ่านชื่อร้านให้ดี ก่อนกลับมาดูอีกทีถึงกับหน้าซีดเลยทีเดียว ผู้โพสต์เผยว่าเธอไปที่ร้านในมณฑลกวางตุ้ง ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรองเท้าสีดำทรงที่มีสายรัด โดยจ่ายเงินไปในราคา 500 หยวน หรือประมาณ 2,450 บาท แต่ปรากฏว่าเมื่อเธอใส่รองเท้าคู่ใหม่ เดินออกมาที่หน้าร้านถึงได้พบความจริงว่ารองเท้าคู่นั้นไม่ใช่แบรนด์ Charles & Keith ที่เธอต้องการซื้อ ซึ่งแท้จริงแล้วร้านดังกล่าวติดป้ายชื่อร้านข้างหน้าว่า Chermat and Kate แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า มีความคล้ายคลึงกับร้าน Charles & Keith อย่างน่าประหลาดใจ ไม่ว่าจะเป็นพื้นหินอ่อน ชั้น และการจัดวางสินค้าแบบเรียบๆ แม้กระทั่งการจัดแสงไฟภายในร้าน ก็ยังดูแนบเนียนจนแทบแยกไม่ออก ไม่แปลกใจที่คนจะหลงผิดได้ง่ายๆ นอกจากนี้เธอยังได้พูดถึงเรื่องคุณภาพของมันว่า ไม่ได้ดีเท่าของแท้ อีกทั้งยังไม่สามารถคืนเงินได้ด้วย โดยเธอเสียเงิน 500 หยวน แต่เธอคิดเสียว่ามันเป็นค่าบทเรียน ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็กลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์ดุเดือดบนสังคมออนไลน์ มีผู้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็น ตกตะลึง และมีหลายคนเคยเจอเช่นเดียวกัน รายหนึ่งกล่าวว่า ฉันก็เคยถูกหลอกมาก่อน แม้แต่กระเป๋าก็ยังดูเหมือนกันทุกประการ นอกจากนี้ยังมีคนตั้งคำถามว่าประเทศจีนสามารถเปิดร้านเลียนแบบขนาดนี้ได้อย่างไร ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ